เฮ้ยมามาจริงมาจริงมาจริงบอก
ตรงนี้หนึ่งเข้าไปแล้ว
ไม่ตายอิริชัยมาเส
อุ้ยอีกหนึ่ง
เอ้ยโจโจโจกูโดนลบกูโดนลบ
いらっしゃいませ。
เมื่อกี้คุณปีเตอร์ไม่ได้ยิงเหรอ ไม่ไม่ได้สักตัวเลยเหรอ
ไม่ ผมวางไว้ตรงนี้ดีกว่า
ผมอยู่ตรงนี้
โอเคโอเคเดี๋ยวต่อว่าใครจะเข้ามา เขาจะเข้ามาหรือเปล่านะ
แปลกๆไหม
เงียบเลยวะ กูว่าเงียบ
นั่นไงกว่า
ไป Valorant เล่นบน iPad ได้ไหมคะเล่นได้กับผีดิ ไม่ได้เอ้ยอยู่นู่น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 มึงดูช็อกกันอิริชัยมาเส
ปีเตอร์
กูรู้แล้วกูรู้แล้วกูรู้แล้ว
ผมคนอยู่โอ้
มันอยู่ไหนวะ มันอยู่ไหนวะ
ตายตาย
เออเรียบร้อยตายแล้ว
ฟินิกไม่ไปกู้อ่ะ
ไปกู้ดิไปกู้ไอ้ควายเอ้ยมึงไม่กู้วะมึงไม่กู้
ฟินิกไม่กู้ โอ้โห
เอ้ย
โง่มากโอเคครับผม
กูได้ยินเสียงกูมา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  Viper Viper มา Viper มา
เฮ้ยไม่เห็นชิบหาย
Viper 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 มันมาแล้ว มันเก็บแล้วมันเก็บมันเก็บแล้ว
いらっしゃいませ。
อุ้ย หนึ่งคิวหนึ่งคิวหนึ่งโอ้ยมึงมาตอนไหนวะ
เราต้องเล่นเรามั่งครับ
เฮ้ย
มันเห็นกล้องผมอ่ะ
มึงเปลี่ยน
มันน่าจะรู้มุมกล้องผมแล้วต้องเปลี่ยนแล้วอ่ะ
เปลี่ยนมุมเปลี่ยนมุมไหม มึงตั้งไว้ตรงไหนวะ
กลัวกลางเข้าก่อนนี่สิประเด็น
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ปิ้วปิ้วปิ้ว
ปิ้ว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 
เฮ้ยอย่าง
เฮ้ยมันโดดมามันโดดมา เรียบร้อยอิริชัยมาเสีย
いらっしゃいませ。
เอาไป
โอ้โหไม่ทัน
ต่อ
โอ้โหโคตร advance
เขาบีเปล่าวะ
กูว่าเข้าวี นี่ผมจะไปอิริชัยมาเสตรงนี้แหละ นิ่งๆเอาไว้
いらっしゃいませ。
นี่อิริชัยมาเส นี่อิริชัยเชเรจริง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 อยู่นู่นคนหนึ่งอยู่นู่นคนหนึ่งอยู่นู่นคนหนึ่งคิวคิว กูมันมาแน่เว้ย มันมาแน่มันมาแน่แน่ เอาควันควัน มึงลืมให้ควันกูไม่ใช่เหรอ เออ เอ้ยควันควันควันหมดแล้วควันหมดแล้วเพื่อน ควันเออนั่นแหละ <laughs> มันไม่เห็นกูมันไม่เห็นกู
いらっしゃいませ。
อิริชัยวัดเซอ้าวเฮีย
พิว
อิริชัยมาเซ ขอบใจมากไว้แผนเราได้ผลไป
ค่อยเดิน
มันต้องมีคนวิ่งมาเอ้ยมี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  มาแล้วมาแล้ว
いらっしゃいませ。
เงยก้ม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 มอบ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  มอบมอบมอบ เออถือถือมีดถือมีดถือมีด ค่อยค่อยค่อยเบาเบาเบา วางซี แล้วก็เดี๋ยวแฟดเปิดซีนะเดี๋ยวยองยอง ไป
I've got your trail.
โอ้ย
เข้าหัวพี่เตอร์
มันไม่ตายอ่ะ
เกินไปแล้ว
That's done.
<laughs> ยอดเยี่ยม เอ้ยระหว่างกากกับกากสู้กัน
Spikes down.
ดูเพื่อนเรา
อ่ะ
ชิบหายแล้ว
ชิบหายละ
เราอยู่แต่ฐานไหม
ขอบ ขานเหรอวะ
เล่นแต่ฐานอะ
เราจะทำเราจะทำสิ่งสิ่งนั้นได้เหรอวะ
ทำได้คนละมุม
งั้นเราก็เราก็ต้องทำแล้วล่ะ
คนละมุม
Placing swarm grenade.
ได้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  เดี๋ยวมามามาแล้ว
It. Be quiet.
มาแล้ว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 
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ฝั่งฝั่งกูมาแล้วฝั่ง
ดูอีกฝั่งให้อยู่
ฝั่งกูมาแล้ว
เอสเอส
มาแล้วมาแล้ว มึงดูฝั่งเราไหม ยิงมันยิงมัน กูช่วยกูช่วยกูช่วย
Sage kill.
いらっしゃいませ。
เอาเลย
เรียบร้อย เอากู
นี่เล่นตรงนี้
กูกูวางตรงนี้เหรอ
Placing sentry.
วางนี้ อย่างนี้เดี๋ยวเดี๋ยวกู วางนี้
ดูตรงนี้ให้
Placing alarm bot.
ร้านซูชิของเรานะครับเปิดมามากกว่า หกสิบปีนะฮะพร้อมที่จะ รับแขกทุกท่านแล้วนะฮะถ้าท่านใดนะฮะอยากจะมากินซูชิ ก็มาได้เลยนะฮะเฮ้ยมาแล้วไอ้เหี้ยฝั่งกูเนี่ย มันมาแล้วฝั่งแล้วฝั่งกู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 
ให้ช่วยไหม
มันต้องช่วยอยู่แล้ว
เอาเลยพีเตอร์
กัดมาดิ
ไปแล้วโอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้
เอ็ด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 
เอ็ดกูเอ็ดกู
เอ็ด
my fucking ass bitch my fucking ass เอ็ดกูเอ็ดกูอ่ะ
เอาเลย ทีแบ็กไปบ้าง
ทีแบ็กเลยทีแบ็กไปแล้วยอดเยี่ยมสุดๆไปเลยว่ะเจ็บแค้นแต่สัตว์
มาแล้ว
ยำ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 ย
เราจะแจกลูกซองให้เขาซะหน่อย
ปืนส่งพอแล้ว
ำนายมั่นใจได้ไงว่า โอเคมึงมันเจ็ตน่าจะเล่นได้วะ
อืมระดับนี้แหละระดับโดนเขายิงอ่ะ
เอ้ยมันทำอะไรตอนนั้นวะเอ้ยมันทำอะไรอ่ะเอ้ยมันทำอะไรอ่ะ เฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์ What the fuck? เปิดมันเปิดมันเปิดมันเปิด
ทางเร็วนะ go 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 โอ้ยเปิดแล้วโอ้โหโอ้โหโอ้โห
โอ้โหยิงยิงยิง
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้เอาเอาเอา
โอ้ย
เจ็บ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 ผมเจ็บผมเจ็บผม ผมเจ็บตายห่านหมดเลย
เอ้า ปล่อยเอาหมดแล้ว
กูเนี่ย กูพูดเลยนะว่า กูเหมือนตายแล้วตอนนี้ ถ้าเลือดกูน้อย กูโดนนัดเดียวกูตายเลย หน้าที่ที่กูทอจะทำได้คือการดัก
ไปเลย เป็นกำลังใจ
พ่อหลวงมันมาข้างหลังไอสัตว์มันมาข้างหลัง
อ้าวไม่มา
ไอ้ควย
ลากหัวคมคม
อืมโซวาตายแล้ว
โอเคสว่าไปก่อนเลยคนแรกเลย
สวัสดีครับ
กูเห็นอะไรเมื่อกี้ กูเห็นวิมตนวิ่งผ่านหน้ากู
เอออะไรก่อนละง่วง
อะ
เออเรียบร้อย
มันสะบัดมือได้เร็วมากเลยครับกัปตัน กันหัวคมกูตายแล้วเพื่อน
Last player standing.
กูตาย